สวัสดีครับ วันนี้น้องภูมิพามาเล่นบ้านบอลครับ เอาละครับ ตอนนี้น้องภูมิขึ้นไปบนบ้านบอลเอาไปเจอลูกโป่งครับโอ้ ไปดูดิไปดูดิ เอาข้างในนี้มันมีลมมากโอ้โห ลูกโป่งมันลอยๆได้เนี่ย อ๋อมันมีพัดลมตัวใหญ่ นี่ครับลูกโป่งมันลอยได้ครับเอาลูกโป่งไปไหน เอาลูกโป่งเอาลูกโป่งไปใส่บ้านครับ โอ้โหตรงนี้มีสไลเดอร์ด้วยครับมีบอลข้างล่างเต็มเลยครับ ลูกโป่งลงมาแล้วเอาละครับน้องภูมิกำลังจะเล่นสไลเดอร์ครับลงมาแล้วครับ ทำไมมันแรงจังเอ้า โอ้โห อ้าวตอนนี้น้องภูมิได้ลูกโป่งสีชมพูมาครับเราไปทางไหนต่อตอนนี้มาขับรถครับนี่ครับมีพวงมาลัยครับ เป็นตู้เกมนะครับ ต้องหยอดเหรียญหรือเปล่าตรงนี้ไม่ต้องครับ ใส่เกียร์ใส่เกียร์โอ้โห ใส่เกียร์ครับ ขับวนๆทำไมรถมันอืดจังอ๋อขับรถไฟนี่เป็นรถไฟนะครับอ๋อน้องภูมิโอ้ยเจอฝนตกแล้ว โอ้โหเอารถไฟเลี้ยวทางไหนรถไฟ เดี๋ยวใส่เกียร์หน่อยใส่เกียร์หน่อย ใส่เกียร์หน่อย <laughs> โอ้โหรถไฟคันนี้มันแรงจริงๆครับโอ้โหเป็นตัวต่อเลโก้นะครับอยู่ในรถถังคันใหญ่นะครับ นี่เลยเอาเปลี่ยนแล้วครับตอนนี้ เปลี่ยนไปขึ้นรถ ขาไถดีกว่าครับตอนนี้อ้าวเข้าไปเลย เข้าไปเลยเดี๋ยวให้แม่ปิดประตูให้ ดูดิคราวนี้จะเป็นหรือยังเล่นหลายที่แล้วครับเดินเดินดิ เดินไป ไปเลย โอ้โห ยังไม่เป็นครับตอนนี้ โอ้ มา ไปแล้วหมุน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 ไปแล้วรถไปแล้วรถซิ่งไปแล้วครับเอ้ารถมาเจอกับบอลตุ้ม ออกแล้วครับลงลงลง ลงอ้าวเตะบอลใหญ่พ่อดูดิ เอาปิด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 เอารถไปเก็บก่อน นี่บอลใหญ่นี่บอลใหญ่นี่ เอาบอลใหญ่โอ้โหโอ้โหโอ้โหเตะบอลใหญ่ครับโอ้โหดูครับโอ้โหเตะแรงมากครับบอลใหญ่ครับโอ้โห เอาละครับ เอาละดูดิน้องภูมิจะสไลเดอร์อะไรหรือเปล่าครับ1 2 3อุ้ย น้องภูมิจะสไลเดอร์ให้ดูอีกรอบนึงครับเอาโอเค
Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo.